สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube Bigglive ฟุตบอลคอมสลับเป็นได้บอทนะครับ วันนี้ IT Tips นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโหกว่าจะกลับมาที่นานเหมือนกันนะครับ ในรอบนี้เราจะมาพูดถึงเจ้ามือถือ iPhone กันนะครับ ปัญหาในช่วงฤดูร้อนแบบนี้ในการชาร์จไฟนะครับ ว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีชาร์จไฟไม่เข้าอ่ะเรื่องที่หนึ่งอาจจะเกิดจากเรื่องของความร้อนนะครับ ถ้าคุณใช้งานเกิดความร้อนสูงเนี่ย มันก็จะไม่สามารถชาร์จไฟได้หรือจะชาร์จได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ เรื่องที่สองนะครับ อายุของเครื่องเยอะเกินไปนะครับ ก็จะต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การที่จะเสียตังค์ แต่ว่าสำหรับในครั้งนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมุติมันไม่เข้าจริงนะเครื่องมันก็ใหม่ นะครับ ใหม่ประมาณนึงอาจจะประมาณปีสองปี แล้วเราจะซ่อมมันเองได้อย่างไรนะครับ วันนี้เราพบกับโปรแกรม Tensor Share ในตอนที่มีชื่อว่าซ่อม iPhone ที่ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ จะมีขั้นตอนอย่างไร พร้อมแล้วมารับชมได้เลยครับ ขั้นแรกนะครับเราก็เข้าไปที่เว็บของ Tensor Share นะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมชื่อตัวนี้นะครับ ก็คือ reiboot นะครับ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดฟรี หรือจะซื้อก็ได้นะครับ คุณสมบัตินั้นก็สามารถที่จะแก้ไขตั้งแต่การกู้คืนข้อมูลนะครับ ซ่อมแซม iOS นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ แล้วก็ดาวน์เกรดได้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็มีวิธี ดังนี้นะครับ ก็คือเราก็เลือกมักลากเมาส์มานะครับ นี้ แล้วก็ไปที่ปุ่มดาวน์โหลด ตอนนี้กดดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะติดตั้งโปรแกรมเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่โปรแกรมอีกทีหนึ่ง หลังจากที่ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม Start นะครับ แล้วก็เข้าสู่โหมด ที่จะทำงานต่อไปได้อย่างทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ ลงทะเบียนนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วค่อยกดต่อไปครับ หลังจากที่ติดตั้งตัวของเฟิร์มแวร์เรียบร้อยนะครับ เราก็กด Start เพื่อให้เครื่องเช็คได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่ง แล้วก็รอกันไปครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็พร้อมที่จะกด Start Repair แต่อย่าพึ่งครับ เพราะว่าเราจะต้องกดที่ iPhone ก่อนนะครับ สำหรับการเข้าในโหมดของการ ให้โปรแกรมนั้นทำงานนะครับ เราก็ต้องสามารถจะทำได้ง่ายๆ เพียงแค่หนึ่งกดปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power ของตัวเครื่องนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม เพิ่มลดเสียงนะครับ พร้อมกันนะครับ อ่ะ กดแบบเร็วๆนะครับ นี่วันนี้คือผมกด ปุ่ม volume up ไปครั้งเดียว แล้วก็กดปุ่ม volume down นะครับ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องนั้นนะ เข้าสู่โหมดที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเป็น Mac ก็จะทำง่ายหน่อยนะครับสำหรับในโหมดนี้นะฮะ นี่จะขึ้นแบบนี้นะครับอ่ะพอขึ้นแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็กดปุ่มที่คำว่า start pairing ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับอ่ะปุ่ม start pairing อยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะนี่คือในคอม มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เรากดแบบนี้เลย จากนั้นรอครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนนี้นะครับตัว iPhone นั้นนะขึ้นรูป Apple นะครับ ก็เป็นการรอ repairing นะครับ โดยเฟิร์มแวร์ที่อัดเข้าไปนั้นก็คือเป็นการเหมือนกับเป็นการซ่อมแซมเฉพาะส่วนนะครับ ว่าถ้าเกิดคุณชาร์จไฟไม่ติดเลยเลยพวกนี้ตัวซอฟต์แวร์ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปซ่อมแซมนั่นเองครับเอาละครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น done แบบนี้ iPhone ของเราติดแล้วนะครับ แบตเตอรี่มันจะหายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นการซ่อมแซมนั่นเองครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันว่า iPhone นั้นชาร์จปกติหรือไม่นะครับ มา ที่เราต้อง move มาตรงนี้นะครับ เพราะว่าที่ชาร์จ iPhone ประจำของผมอะมันอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เราก็จะลองเสียบ Lightning Port เข้าไปนี่มันก็ขึ้นชาร์จปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยปัญหาในเรื่องของการชาร์จ ถ้ามันมีปัญหาจริงๆ ก็สามารถใช้โปรแกรมตัวนี้จัดการได้เลยนะครับ แต่นอกจากนั้นนะครับก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะครับของโปรแกรมตัวนี้เนี่ยที่สามารถดูแลตัวเครื่องได้ เช่นตัวของที่เป็น standard เนี่ยมันสามารถที่จะดูแลได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ โปรแกรมนะครับภายในเครื่องสามารถที่จะ Recovery แล้วก็จัดการได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอดำหน้าจอขาวหรือว่าต้องการลงเครื่องใหม่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมี fail เยอะๆนะครับ ปัญหาของเครื่องเยอะก็ต้องเป็น Deep Repair ซึ่งอาจจะต้องเป็นการล้างเครื่องอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าโปรแกรมตัวนี้ค่อนข้างที่จะให้ของมาครบครัน ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกัน ผมได้แปะลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการก็ใช้งานง่ายๆนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ซ่อมได้แบบเป็นครั้งคราว ก็มีโปรแกรมซ่อมได้ทั้งหมดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการนั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่แนะนำไว้สำหรับคนที่ใช้ iOS นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับ ถ้ามือถือของคุณนั้นก็มีอายุที่อยากใช้งานมานานนะครับ โดยเฉพาะ iPhone เนี่ย แนะนำว่าเข้าศูนย์เปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือว่าเข้าไปที่ร้านที่สามารถชำนาญในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วใส่ซีลกันน้ำโดยเฉพาะพวก iPhone ที่ใส่ซีลกันน้ำได้เนี่ย ควรจะต้องมีการดูแลรักษาเป็นพิเศษนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเสียแล้วก็จะพังง่ายนั่นเองครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับ IT Tip ตอนนี้ครับ สำหรับข้างหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นเราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้และใน Facebook ดอท คอม สแลช bigglive บอกครับ